พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง การอภัยคนเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ทุกๆวัน เมื่อรู้จักอภัยคนจิตใจก็จะใสสว่างขึ้นทุกวัน ถอยหนึ่งก้าวไม่ใช่ถอยออกมาจากคนกลุ่มนั้น แต่ให้ถอยออกมาจากอารมณ์ของตน โดยไม่ต้องมีเหตุผลอะไรทั้งสิ้นอย่าบอกว่าทำไม่ได้ มนุษย์ทุกคนเกิดมาต่างเคยทำผิด เพียงแต่โลกนี้ขาดแคลนคนอภัย ความผิดครั้งเดียวลบล้างความดีร้อยครั้งทิ้ง สมควรหรือไม่ ไม่ ฉะนั้นแม้ความผิดครั้งเดียว จะเป็นความผิดที่ใหญ่กว่าสิ่งที่เขาทำดีร้อยครั้งนั้น เราก็ยังต้องมีใจกว้างพร้อมที่จะอภัย ถ้าเราไม่รู้จักอภัยคนอื่น แล้วคนอื่นจะอภัยตัวเราได้อย่างไร พระโอวาทท่านองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ อภัยคนในสิ่งที่ยากอภัย อดทนในสิ่งยากทนย่อมส่งผล หัดบำเพ็ญบรรลุเป็นคนเหนือคน สุกงอมผลคืนหรือเวียนอยู่ที่ตน พระโอวาทท่านแปดเซียนหันเซียงจือ บ่อยครั้งที่พยายามทำทุกอย่างดีกับเขาสารพัด แต่สิ่งที่ตอบแทนกลับมาคือคำด่า แต่พระพุทธองค์ถูกทำร้ายถึงขนาดโดนฆ่าโดนว่า แต่ท่านก็ไม่ถือโกรธ พร้อมจะฝึกเมตตาให้อภัย เมื่อไรที่เราพร้อมจะฝึกเมตตาให้อภัย เมื่อนั้นก็ได้ย่างก้าวฝึกการเป็นพุทธะ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง บางคนบำเพ็ญธรรมแต่ทำตัวลับๆล่อๆดูแล้วไม่สง่างาม เมื่อเราเป็นคนเปิดเผยก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัยคน จึงจะเพิ่มความมีราศีเพิ่มบารมี และสง่างามเหมือนปราชญ์ได้ เพราะฉะนั้นปราชญ์เปิดเผยจริงใจอภัยคนให้จำไว้ พระโอวาทพระนาจา บางครั้งคนอื่นทำให้เราโมโหบางครั้งเราก็โมโหคนอื่น แต่เมื่อเขาทำผิดต้องให้อภัยเขา อย่าได้เอามาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะปากที่เราพูด เมื่อไรที่เห็นคนผิดต้องคิดว่าแม้แต่ตัวเราก็ยังผิดได้ คนอื่นก็ผิดบ้างเป็นธรรมดาต้องพร้อมที่จะให้โอกาสเขา ทำความดีและให้เวลาเขาเพื่อจะเป็นคนใหม่ หากศิษย์น้องทำได้คนในโลกนี้แม้จะทำผิดพลาด ก็พร้อมที่จะลุกขึ้นยืน แล้วเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกำลังใจที่เกิดจากเรา ใครเกิดมาดีพร้อม ส่วนมากทุกคนต่างมีทั้งข้อดีข้อเสีย คนอื่นก็เหมือนกัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย การอยู่ร่วมกันเราย่อมให้อภัยเขาได้ เมื่อไรฟังแล้วไม่ถูกหูมองแล้วไม่ถูกตา ต้องคิดว่านั่นคือความไม่สมบูรณ์ของเขา ให้อภัยเข้าใจเราถึงมีสุข และอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างฉันมิตร พระโอวาทท่านต้าเซี่ยวฝอถง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ฉะนั้นการให้อะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการให้อภัย พระโอวาทท่านแปดเซียนหลันชัยเหอ การให้อภัยหนึ่งวันไม่สามารถลบล้างความเกลียดหนึ่งชีวิตได้ เหมือนเขาอภัยท่านหนึ่งครั้งจะสามารถล้างความเกลียดที่ท่านเคยมีมาเป็นปีๆนั้นได้หรือไม่ ไม่ได้ เช่นเดียวกับเอาน้ำความดีหนึ่งขัน มาราดความชั่วหรือความสกปรกที่สะสมมานานจะล้างได้หมดไหม พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง ถ้าหากว่ามีคนคน หนึ่ง อยากจะปรับเปลี่ยนตนเองให้ดียิ่งขึ้น แต่อีกฝ่ายก็ยังมองแต่สิ่งเก่าๆอย่างนี้ไม่ยุติธรรม อาจารย์จึงอยากสอนให้ศิษย์นั้นลืมตาให้กว้างๆ เพื่อเป็นการมองให้เห็นชัด ในเมื่อตานั้นมองได้แต่ข้างหน้ามองข้างหลังไม่ได้ เมื่อตามีองศาอยู่แค่นี้ก็จำเป็นที่จะต้องลืมตาให้กว้าง เพื่อมองหน้าให้ถึงหลัง มองบนให้ถึงล่างด้วยตาเล็กๆนี้แหละ ภายใน1 ปีถ้าเราทำดีคงไว้ร้ายขจัดได้อย่างจริงจัง คนที่เคยเกลียดก็จะเปลี่ยนมารักเราแต่อย่ารู้สึกท้อใจ หากในที่สุดเขาก็ไม่ยอมที่จะมองเห็นสิ่งดีของเรา นั่นอาจแสดงว่าความไม่ดีที่เราทำไว้ กับคนคนนั้นอาจจะมากเกินไป ศิษย์ต้องรู้จักให้อภัยอันว่าโซ่นั้นยิ่งต่อก็ยิ่งยาว หากศิษย์นั้นไม่ไปต่อกับผู้อื่น แต่กลับตัดเสียหนึ่งห่วงก็จะสั้นลง แล้วโซ่ที่แข็งแรงเส้นนั้นก็จะไม่กลับมามัดเรา ยืมโอกาสที่คนอื่นนั้นให้ร้ายแล้วกลับมาให้โอกาสตัวเอง ด้วยการปลดโซ่ไม่ทำกรรมต่อ ยังปลดโซ่ที่ไปเกี่ยวกับคนอื่นทิ้งด้วย ปกติการปลดโซ่นั้นได้ทีละหนึ่ง ข้อ แต่การปลดโซ่ของศิษย์ครั้งนี้ได้ทีเดียวข้อยิ่งคุ้มค่า หากไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ถือว่าเป็นคนโง่ ฟังธรรมะไม่ใช่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่ต้องนำมาปฏิบัติต้องจดจำไว้แล้วนำออกมาใช้ อย่าทำเหมือนคนที่จำอะไรไม่ได้ พระโอวาทพระพุทธาชันษาแห่งทักษิณาลัย อย่าได้เรียกร้องทุกอย่างที่เราเห็น ทุกอย่างที่เราจับได้ว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป เพราะตัวเราเองก็มีทั้งความดีและความชั่วอยู่ในใจ คนอื่นที่เรามองเขาก็อาจจะมีข้อบกพร่องได้ ถ้าหากว่าเราเรียกร้องจากคนอื่นว่า เขาต้องสมบูรณ์100 ตัวเราก็ต้องสมบูรณ์100เหมือนกัน ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็จงอย่าไปเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง การอยู่ร่วมกันต้องรู้จักอดทนและมีความสามัคคี การให้อภัยเกิดก่อนความสามัคคี หากศิษย์นั้นรู้จักทำใจรู้จักอดทนอดกลั้นรู้จักให้อภัย รู้จักเสียสละบ้าง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ศิษย์เป็นผู้ที่อยู่เหนือคน พระโอวาทท่านแปดเซียนหลันชัยเหอ คิดจะทำสิ่งใดขอให้พินิจไตร่ตรองให้ดีว่ามีคุณค่าเหมาะสมไหม หากมีสิ่งที่เราผิดพลาดอยู่ก็อย่าได้ว่าผู้อื่น เมื่อไรที่เราให้อภัยตนเองได้ ก็ต้องพร้อมที่จะให้อภัยผู้อื่นได้ การให้ที่ไม่ต้องเสียแรงกายคือการให้อภัย การให้อภัยจะทำให้โลกสันติธรรมให้จิตใจผ่องแผ้ว ปลอดโปร่งสบายซึ่งดีกว่าผูกใจเจ็บเก็บไว้ก็หนักหน่วงใจ ฉะนั้นเมื่ออยู่ด้วยกันก็ให้อภัยกัน ก่อนที่จะกล่าวโทษเขานั้น ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราทำผิดหรือไม่ พระโอวาทพระนาจา คำว่าอภัยนี้ถ้าทำได้คนที่เป็นสุขก็คือตัวเราเอง มีคำกล่าวว่าการปีนขึ้นภูเขานั้นปีนยาก แต่การลงภูเขานั้นง่าย การทำความดีก็เหมือนกับการปีนภูเขาที่ยากและเหนื่อย ไม่เหมือนการลื่นไถลที่ง่ายนิดเดียว การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันต้องพบอุปสรรค บางครั้งเราเห็นคนอื่นทำผิดครั้งเดียว ก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคนนี้คือคนที่เป็นแบบนี้ อันที่จริงเขาสามารถแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้ ฉะนั้นอย่าไปยึดติดว่าเขาเป็นแบบนี้ตลอดไป สักวันเขาอาจจะพลิกกลับมาดีก็ได้ ส่วนคนที่ดีก็อาจจะพลิกกลับมาร้ายก็เป็นได้ พระโอวาทท่านแปดเซียนหลันชัยเหอ คนทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยบกพร่อง พระโอวาทท่านแปดเซียนหันเซียงจือ จิตใจจะมีธรรมะต้องหนักแน่น อย่าปล่อยใจไปตามกระแสภายนอก มนุษย์นอกจากจะทำไม่ดีเพราะว่าความคิดชั่ววูบแล้ว มนุษย์ยังยอมพลั้งเผลอทำไม่ดีเพราะสภาพแวดล้อมพาไป ฉะนั้นถ้าคนดีต้องเลวร้ายไปเราต้องฉุดช่วยเขา ต่างก็มีจิตเมตตาด้วยกันทุกคน ผู้บำเพ็ญที่ดีจะต้องมีจิตใจที่เมตตาปราณี ต่อผู้อื่นนั้นต้องมีใจเที่ยงตรง ใจกว้าง ผูกมิตรสัมพันธ์กับผู้อื่น และพร้อมให้อภัยกับผู้อื่นได้เสมอ ต่อความผิดของผู้อื่นนั้นอย่าเก็บมาฝังใจ อย่าเก็บมาว่าเขาแต่ให้เป็นบทเรียนต่อตนเอง ทุกคนต่างมีสิ่งไม่ดีเมื่อใดที่ให้อภัยตนเองได้ เมื่อนั้นก็ต้องมีจิตเมตตาให้อภัยผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน พระโอวาทท่านแปดเซียนชาวกัวจิ้วและท่านหลี่เถียไกวอภัยธรรมส่งให้อยู่เย็นเป็นสุข จงอย่าถือโทษเช่นก่อนนี้ โกรธเก็บฉีกแม้เอ็นในร่าง รวดร้าว ผิดถูกเวลาชี้อย่ารู้ ตัดสิน พระโอวาทท่านแปดเซียนเหอเซียนกู พระโอวาทซ้อนพระโอวาทเวลาพิสูจน์ การรู้จักขอบคุณรู้จักให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี หากเราอยากได้คำขอโทษจากคนอื่น ก็ต้องรู้จักให้คำขอโทษกับเขาก่อน เราอยากให้คนอื่นให้อภัย เราต้องรู้จักให้อภัยเขาก่อน